ทัดรัดใช้ง่ายคุ้มค่า เราขอนำเสนอบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายไร้แปลงถ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ OSUKA รูปทรงที่กระทัดรัดจับพอดีมือ ช่วยให้การทำงานมีความคล่องแคล่วมากขึ้น มีระบบป้องกันการขันน็อตเพื่อไม่ให้หัวน็อตขาด ด้วยความเร็ว สอง ระดับ สามารถเปลี่ยนหัวบล็อกได้ สอง แบบ ทั้งหัวบล็อกและหัวเจาะ มาพร้อมกับมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่าน ช่วยยืดอายุการใช้งานยาวนานมากขึ้น ความเร็วรอบสูงสุด สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที มีไฟ แอล อี ดี ในตัวที่ส่องสว่างแม้ในที่มืดได้ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สอง ก้อน กำลังไฟที่มีให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ เป็นแบตลิเธียมไอออน คุ้มค่าในกล่องเดียว ตัวสินค้ามีความแข็งแรงทนทาน หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ